สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำซิงค์สแตนเลสหลุมเดี่ยวแบบมีที่พัก พร้อมชั้นวางของและที่คว่ำจานแบรนด์ ที อาร์ บี มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ ซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุมด้านซ้ายที่พักฝั่งขวา ขนาดกว้าง เจ็ดสิบ เซน ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน สูง แปดสิบห้า เซน แบบไม่มีชั้นเสริม สแตนเลสหนา ศูนย์จุดเจ็ด มิล ขนาดหลุม ห้าสิบคูณห้าสิบ เซน หลุมลึก ยี่สิบห้า เซน ตัวที่สอง ซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุมด้านขวา หนึ่งที่พักฝั่งซ้าย มีชั้นวางใต้ซิงค์หนึ่งชั้น ขนาดกว้าง เจ็ดสิบ เซน ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน สูง แปดสิบห้า เซน สแตนเลสหนา ศูนย์จุดเจ็ด มิล ขนาดหลุม ห้าสิบคูณห้าสิบ เซน หลุมลึก ยี่สิบห้า เซน ตัวที่สาม ซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุมด้านซ้าย หนึ่งที่พักฝั่งขวา มีชั้นเสริมคว่ำจานหนึ่งชั้น และชั้นวางของใต้ซิงค์สองชั้น ขนาดกว้าง หกสิบ เซน ยาว หนึ่งร้อย เซน สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน สแตนเลสหนา หนึ่ง มิล ขนาดหลุม สี่สิบคูณสี่สิบ เซน หลุมลึก ยี่สิบห้า เซน และตัวสุดท้าย ตัวที่สี่ ซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุมด้านซ้าย หนึ่งที่พักด้านขวา มีชั้นเสริมคว่ำจานสองชั้น และชั้นวางของใต้ซิงค์สองชั้น ขนาดกว้าง หกสิบ เซน ยาว หนึ่งร้อย เซน สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซน สแตนเลสหนา หนึ่ง มิล ขนาดหลุม สี่สิบคูณสี่สิบ เซน หลุมลึก ยี่สิบห้า เซน ตัวซิงค์เป็นสแตนเลสเกรด สองศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นเกรดพรีเมียมสูงสุด คุณภาพดี เทียบเท่ากับสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ตัวซิงค์ทุกตัวมีกาดกั้น ป้องกันความสกปรกของผนัง มาพร้อมกับช่องเสียบมีด และชุดสะดืออ่างสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ตะแกรงกรองเศษอาหาร พร้อมท่อน้ำทิ้ง พิเศษแถมก๊อกให้อีกหนึ่งอัน ซิงค์แต่ละตัวจะมาพร้อมกับชั้นวาง ชั้นวางเสริม และขาตั้งที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ สามารถปรับระดับได้ เพื่อตอบโจทย์พ่อบ้านแม่บ้านที่ต้องการนำไปใช้งาน การติดตั้งก็ไม่ยาก เพียงแค่เสียบท่อน้ำเข้ากับก๊อก สามารถเปิดก๊อกใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องการระบายน้ำก็ไม่ยาก เพราะเรามีท่อน้ำทิ้งติดตั้งมาให้ด้วย ซึ่งซิงค์สแตนเลสที่แอร์แนะนำไปเมื่อครู่ เหมาะสำหรับการใช้งานในร้านอาหาร โรงแรม หากลูกค้าท่านใดสนใจ ทักมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะลูกค้า คิดถึงสแตนเลส คิดถึงแบรนด์ ที อาร์ บี